ในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ฮะเราสองคนได้มีโอกาสรายงานเล่าข่าวให้ท่านผู้ชมเรื่องหนึ่งฟังนั่นคือเรื่องของโอกาสทางรอด
ค่ะ
ในช่วงวิกฤตของโควิด สิบเก้า ของพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน
อะ
พูละสองบาทสามบาทนะฮะ
ใช่
ข้าวหลามรสทุเรียนแล้วครั้งนี้เนี่ยพาท่านผู้ชมไปดูที่นี่เลยฮะแม่ค้าอาหารทะเลไอเดียเจ๋งนะอยู่ที่เสริงสางนี่เองขายกุ้งตัวละสองบาทเนี่ยฮะคุณชนิดาภาดูตามภาพนี้เลยนะฮะอยากจะกินกุ้งปกติต้องซื้อเป็นโลโลหนึ่งสองร้อยสามร้อยบาท
โอ๊ย อันนี้มี
ไม่ต้องไปซื้อเยอะขนาดนั้น
มียี่สิบ บาทก็ได้กินแล้ว
กินห้าตัวสิบตัวเอาไปผัดกับข้าวกินเนี่ยซื้อได้เลยตัวละสองบาท
อา ค่ะ
โดยเนี่ยเกิดขึ้นที่แม่ค้าอาหารทะเลรายหนึ่งที่อำเภอเสริงสางเขาปรับกลยุทธ์ทางการตลาดให้เข้ากับช่วงสภาพเศรษฐกิจที่ซบเซานะผลกระทบจากปัญหาโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยทำให้เขาได้มีโอกาสจัดโปรโมชั่นขายกุ้งในราคาตัวละสองบาทซึ่งนางสาวสุทธิชาศรีธรานนท์อายุสามสิบปีเนี่ยฮะเจ้าของร้านขายอาหารทะเลชื่อว่าร้านทะเลเสริงสางก็มีการเปิดเผยนะฮะว่าขายอาหารทะเลหลายประเภทอยู่ที่อำเภอเสริงสางแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกปูเป็นต้นนะฮะแต่ช่วงนี้เนี่ยสภาพเศรษฐกิจซบเซาตนจึงได้ตัดสินใจนะฮะเอาสินค้าอาหารทะเลมาขายในราคาถูกอยากจะขายในราคาที่เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถนำไปซื้อรับประทานได้แบบสบายกระเป๋านะ
อืม
โดยจัดโปรโมชั่นที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ฮะกุ้งตัวละสองบาทซึ่งแน่นอนลูกค้าโอ้โหให้ความสนใจเป็นอย่างมากฮะ
ใช่ค่ะ พอเห็นว่าตัวละ สอง บาทเนี่ย โอ้โฮ ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามเลยนะคะ รอบแรกที่ขายเนี่ยเธอบอกว่าสินค้าไม่พอกับความต้องการของลูกค้าค่ะก็เลยจัดเพิ่มอีกรอบนะคะ
อืม
ซึ่งคนที่มาซื้อเนี่ยก็เป็นคนที่มีรายได้ไม่มาก
ครับ
บางคนก็ว่างงาน หรือบางคนอยากกินเพียงตัวเดียว
อืม
ก็มาซื้อไปทานด้วยก็มีค่ะ
สองบาท
อา
อืม
แม่ค้าก็เห็นว่ามาซื้อตัวเดียวก็ขายให้นะคะ
ครับ
ซึ่งโปรโมชั่นนี้ลูกค้าเนี่ยสนใจเข้ามาเลือกซื้อกันทั้งวันไม่ขาดสายเลย บางคนทักมาหาเธอค่ะ มาจองกุ้งผ่านทางออนไลน์เนี่ยแหละ
อืม
ซึ่งตอนนี้ผลตอบรับจากลูกค้าดีมาก แล้วลูกค้ามาซื้อไปก็ไปช่วยบอกกันต่อๆเป็นทอดๆไปอีกค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากครับทางด้านนางสาวปุ่นแก้วอาสาเนี่ยก็เป็นชาวบ้านอำเภอเสริงสางนะเป็นหนึ่งในลูกค้าที่เดินทางเข้ามาเลือกซื้อกุ้งก็บอกแบบนี้นะฮะว่ามีคนบอกต่อกันมาว่ามีการขายกุ้งตัวละสองบาทที่ร้านแห่งนี้ทางตนนะฮะก็เดินทางมาเลือกซื้อและเพื่อนๆก็ฝากซื้อด้วยนะฮะซึ่งโปรโมชั่นเนี่ยก็เป็นที่น่าพอใจเพราะเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สามารถควบคุมได้และเลือกได้ว่าเราต้องการกินมากน้อยเพียงใดปกติเป็นแบบนี้เราไปซื้อกุ้งแบบนี้กุ้งขาวอย่างเงี้ยนะฮะกุ้งขาวเนี่ยโลนึงประมาณ
อืม
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตัวโล ตกโลละประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ บาท
ค่ะ
แน่นอนราคาอาจจะไม่ได้ดูสูงมาก แต่จะซื้อปริมาณขนาดนั้นเอามาผัดข้าวจาน
ค่ะ
สองจานเนี่ยโอ้มันก็เยอะเกินไป
อืม ใช่
ซื้อ ยี่สิบ บาทได้ สิบ ตัวก็อิ่มแล้วนะ
ค่ะ
ก็มาซื้อแบบนี้
ค่ะ
ทางคุณปุ่นเนี่ย คุณปุ่นที่เป็นลูกค้าเนี่ยบอกว่า พอเห็นประกาศว่ามีกุ้งขายในราคาตัวละ สอง บาท จึงรีบมาซื้อเลยนะฮะ เพื่อนำไปประกอบอาหารทานเล่นกันกับเพื่อนๆในช่วงเย็นนะ
ค่ะ อืม
โอ้ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะฮะ
นี่ก็น่าจะมีคนไปอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
อ่า
คงต้องเตรียมกุ้งเอาไว้ขายเยอะๆ เพราะคาดว่าน่าจะขายไม่พอ
ถูกต้องครับ
ค่ะ